สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำ ตับผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าวิธีการทำนะคะ เขาทำกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ 1ก็คือตับนะคะ 2ก็คือเครื่องเคียงก็คือกระเทียมและพริกไทยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมา นำตับนะคะ ไปขวานเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ ขวานเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ ก็ได้ขวานตับเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ บางๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งไว้จนน้ำเดือดนะคะ เราได้เลือกก่อนเพราะว่าจะทำให้ตับนะคะ นุ่มน่ารับประทานนะคะ น้ำเดือดก็สามารถนำตับลงมา ลวกได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลวกพอน้ำเดือดประมาณนี้นะคะ ก็สามารถตัก ใส่ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หลังจากลวกตับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเครื่องเคียงที่เราจะต้องใส่นะคะ ก็คือกระเทียมพริกไทยนะคะ นำมาตำให้ละเอียดนะคะ ใครมีเครื่องบดก็สามารถ บดกับเครื่องได้เลยนะคะ เพื่อประหยัดเวลานะคะ หลังจากที่เราได้ ทำให้พริกไทยและกระเทียมละเอียดนะคะ หน้าตาของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ และตับก็จะอยู่ประมาณนี้นะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ตั้งให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็สามารถใส่ ตับที่ลวกเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงในกระทะเพื่อที่จะผัดให้ มีหน้าตาที่ น่าทานนะคะ จะกรอบนอกนุ่มในกันเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดเคล้าให้เข้ากันนะคะ การที่เราใส่กระเทียมกับพริกไทยนะคะ จะทำให้มีรสชาติที่อร่อยขึ้นและมีกลิ่นหอมนะคะ แถมพริกไทยและกระเทียมนะคะ มีสมุนไพรอีกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะก็คือผงปรุงรสนะคะ ปลายช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้นะคะ ผัดเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เคล้าแบบนี้ไปจนกระเทียม เริ่มออกสีประมาณนี้นะคะ ก็สามารถจัดใส่จานที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สามารถนำไปทำตามหรือทำทานเองกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ